น้ำที่ไหนๆก็สู้น้ำใจของท่านพ่อครูและพี่น้องมูลนิธิธรรมจาริกทุกๆท่าน
สาธุค่ะ
นะ
วันนี้ก็ท่านพระครู รองศาสตราจารย์ดรท่านพิชัยพิสารธรรมจารีพิชัยนาทนะคะ เป็นองค์ถวายทั้งหมดได้409เหรียญค่ะ
จ้าสาธุ
สา ธุแล้วก็แม่นิออนถวายเพิ่มอีก100เหรียญ
สาธุ
เป็น509 เหรียญ
9เหรียญ
สาธุ ตกใจหมด
มีใครอีกไหมจะได้ดังกันนี่
พนมมือไหว้
พนมมือนะ
แล้วก็ทุกบาททุกสตางค์นี่ก็จะเป็นทุนในการที่จะพัฒนาวัดโพธิวารีนะจ๊ะ
สาธุค่ะสาธุค่ะ
แล้วก็ วันที่4 ตุลาก็อย่าลืมวัดโพนะจ๊ะทอดกฐินนะจ๊ะ
วัด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะแหม่มทีวีนะคะ วันนี้ ก่อนกลับนะคะ ก็ขออนุญาตมารีวิววัดนี้นะคะ หลังจากที่แม่ๆแล้วก็พระอาจารย์ที่วัดธรรมจาริกนะคะ พากันเดินทางกลับแล้วอิ่มบุญนะคะแม่เองก่อนกลับก็เลยขออนุญาตนะคะ รีวิววัดนี้สักครั้งหนึ่ง พี่รังสิตคงจันทร์นะคะ ก็เคยพามาทำบุญที่นี่นานมากเลยนะคะจำไม่ได้ว่าอยู่ที่ไหน วันนี้เพิ่งนึกได้วันนี้ก่อนจะกลับก็เลยขออนุญาตรีวิวสักหน่อยนะคะ ต้นที่ท่านเห็นอยู่ข้างหลังนี่นะคะ ก็คือต้นโพนะคะ ต้นโพจริงๆค่ะสวยมากเห็นไหมคะ อากาศจะร้อนละอุนิดนึงไม่เป็นไรค่ะ มาดูแล้วก็ขออนุญาตพระอาจารย์แล้วว่าจะมาขออนุญาตรีวิวนะคะ มาดูซิว่า คือหม่ำเห็นแล้วขอชื่นชมอ่ะ คือท่านได้ปลูกผักไว้นะคะ ก็เศรษฐกิจพอเพียงน่าชื่นชมทีเดียวนะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือต้นฝรั่ง ตอนนี้แหม่มพาคุณผู้ชมนะคะ มา on tour วัดโพ วารังสีนะคะ วารีรังสีนะคะ เนี่ย ท่านก็จะปลูกมี ฝรั่งนะคะ <coughs> แล้วก็คุณยุแม่คุณหมอบอกว่าที่เนี่ยเขาถ้าอาจารย์มีต้นดอกรักด้วย แล้วโดยเฉพาะจุดเด่นก็คือดอกมะลินะคะ ดอกมะลิเห็นเป็นต้นใหญ่มากนะคะ แล้วก็ สิ่งสำคัญนะคะ พืชผักสวนครัวท่านมีเยอะเลย ก็ก่อนจะกลับก็อดไม่ได้ ก็มีมะเขือเปราะ มีตะไคร้พี่น้องเอ้ยกระถิน มีใบเชื่อพูนะคะ เห็นอยู่เนี่ย นี่คืออะไรเนี่ย ต้นอะไรเอ่ย อะไรอะกระบองเพชรหรือเปล่า ว้าว มีด้วยกระบองเพชรนะคะ แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือมีต้นโพสมกับเป็นวัดโพนะคะ แหม่มทีวีนะคะ ขอนำเสนอคุณผู้ชมนะคะ ให้ไปชมแล้วก็ได้บุญกัน นี่คือต้นโพ อนาคตจะต้องต้นใหญ่มากกว่านี้อีกนะคะ นี่คือสหรัฐอเมริกานะคะคุณผู้ชมคะ โอ้ท่านก็มีการนั่งมีต้นมะนาวด้วยน่าจะเป็นมะนาวนะคะ มะนาว เอาล่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะจะพาคุณผู้ชมเริ่มต้นใหม่เลยนะคะไปชมนะคะหลังจากที่ทำภารกิจ ถวายภัตตาหารรับประทานอาหารเรียบร้อยแล้วทุกคนกลับบ้านหมดแล้วแหม่มทีวียังไม่กลับค่ะไหนๆมาแล้วมาไกลด้วย ก็เลยขอ มีมะขามด้วยใครที่อยากจะให้คนเกรงขามนะคะ มีมะขามด้วยโอ้ยพระอาจารย์ คือมาขยันแท้ มีใบเชี่ยวภูบ้าง พักนางเลิศเดี๋ยวจะต้องขอท่านละ พักนี้เห็นไม่ได้ขอไว้ก่อนขอไปขยายพันธุ์เพื่อจะมาแบ่งปันกันนะคะ นี่ คุณผู้ชมเจ้าขา ตำราไว้ว่าหน้าบ้านนะคะ มีต้นมะขาม คนจะได้เกรงขาม นะคะหน้าบ้านท่านก็ปลูกไว้เป็น ทีนี้มะรุมนะคะนี่คือเห็นนี่คือรากมะรุมนะ มะรุมมะรุมมะตุ้ม โอ้อยากกินแกงส้มมะรุมจังเลยนี่คือมะรุมสหรัฐอเมริกานะคะ มะรุมจริงๆไม่ได้ของเล่นนะเนี่ยมะรุมแท้ๆเลยนะคะ นี่ ว้าว ดอกมะลิของท่านก็ ต้นสวยทีเดียวสูงด้วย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  นะคะเอาล่ะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะคะไปชม แล้วก็ไม่ทราบว่า ดูต้นโพนะคะ ต้นโพสวยไหมคะต้นโพ อ่ะเดี๋ยวพามานะคะ คุณผู้ชมคะก็คุณผู้ชมก็ตามแหม่มมาได้แล้วจะมีการสัมภาษณ์พระอาจารย์ด้วยนะคะคิดว่าพระอาจารย์คงจะอยู่ด้านในนะคะก็คงส่งแขกเรียบร้อยแล้ว ส่วนจะอยู่ที่ไหนให้คุณผู้ชมถาม เดี๋ยวมันจะสัมภาษณ์ท่านแล้วก็ให้ท่าน ดูนะคะก็จะมีท่านนายกท่านก็ยังอยู่นะคะ คุณครูนิดแล้วก็พี่แอนประสมสวัสดีค่ะคุณครูนิดสวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้น้องแหม่มนะคะเดี๋ยวจะมารีวิวนะคะเดี๋ยวเชิญด้านนี้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะก็เมื่อกี้นี้ญาติโยมก็เพิ่งกลับไปนะคะท่านอาจารย์ก็บอกว่าโยมแหม่มจำได้ไหมอาตมาจำโยมได้อยู่พี่รังสิตไงนู่นนี่นั่นเอาอย่างนี้ดีกว่านะก่อนอื่นนะคะ พี่นิด ค่ะแล้วเดี๋ยว โอเคค่ะพี่ตรงไหนดีคะท่านอาจารย์นมัสการค่ะ นั่งตรงไหนดีคะตรงนี้จะได้เห็นนิมนต์นะคะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวแหม่มพาคุณผู้ชมมารู้จักพระอาจารย์นะคะก็ต้องกราบนมัสการพระคุณเจ้านะคะโยมแหม่มทีวีวันนี้ขอนำเสนอ วัดนะคะนิมนต์ท่านพระอาจารย์ แนะนำชื่อนิดนึงเจ้าค่ะนมัสการเจ้าค่ะ
อาตมาภาพพระครู วิเทศวิริยคุณ เจ้าวาดวัดโพธิวารีรังสฤษฏ์เรืองวิทยา แอดเนสของวัดก็ 14372 Harvard Street Whittier แคลิฟอร์เนีย 90604 Telephone number 562-941-0322 วันนี้ได้มีโอกาสต้อนรับ <coughs> คณะศรัทธาจากศูนย์ มูลนิธิ ธรรมจาริกจาก ลอสฮอลลีวูดลอสแองเจลิส โดยการนำของ พ่อครูพิสาร ธรรมจารีหรือดร.วิชัยนาถ และญาติโยมเช่นคุณโยมนอม่าหรือแม่ประนอมศรี คุณสกุลพร แล้วก็คุณนิออนคุณแม่บัว คุณแม่วิไล หลายท่านได้มา ฟังเทศน์ เรื่องในวันศาสตร์ไทยแล้วก็ ได้ถวาย สังฆทานและภัตตาหารเพลและก็รวบรวมจตุปัจจัย บูชากัณฑ์เทศน์ ประมาณ500กว่าเหรียญ
600 909 เหรียญค่ะ
นะ จตุปัจจัยที่ ได้รับเข้าวัดโพธิวารีรังสิตนี้ก็จะเป็นทุนในการที่จะพัฒนาวัดโพธิวารีรังสิต <coughs> ก็วัด ปัจจุบันนี้แค่บ้านหลังเดียว สถานที่ก็คับแคบไม่เพียงพอ กับการต้อนรับสมาชิกที่เพิ่มมากขึ้น ทางวัดเราก็ เชิญชวนให้ผู้ใจบุญทั้งหลายได้มาร่วม บริจาคตั้งกองทุนในการที่จะขยับขยายพัฒนาวัดนี้ให้กว้างขวางยิ่งขึ้น นะฮะ ในวันที่ 4 ตุลานี้ ญาติโยมสมาชิกของวัดโพธิวารีรังสิตก็รวบรวม กำหนดที่จะทอดกฐินสามัคคี เพื่อตั้งกองทุนและรวบรวมรายได้จากการทอดกฐินในคราวครั้งนี้ ในการที่จะซื้อที่ดินแปลงใหม่
ที่ไหนคะ ไกลไหมคะ
ก็ กรรมการวัดก็กำลัง มองหลายจุดอยู่ยังไม่ได้ว่าจะเป็นที่ใดแต่ก็ แสวงหาในการที่จะซื้อที่แปลงใหม่ นะ เพราะฉะนั้นก็ ทางวัดก็ขอเชิญชวน ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายผู้มีใจบุญ ใส่ศรัทธา มาร่วมกิจกรรมสำคัญเพราะว่า ผู้ที่มีโอกาสได้ทอดกฐินร่วมงานทอดกฐินเนี่ย กฐินสามัคคีก็ดีกฐินที่มีเจ้าภาพส่วนตัวก็ดี ได้ว่าได้อานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่มากนะฮะตั้งแต่ 10 กันหรือ 80 กัปนะฮะ เดือนกฐินเนี่ยปีหนึ่งจะ มีเวลาแค่1 เดือน ตั้งแต่กลางเดือน 11 ถึงกลางเดือน 12 อันนี้ฤดูการทอดกฐินนอกเหนือจากนั้นก็ไม่ใช่ ทอดกฐินไม่ได้แค่ถวายสังฆทานเท่านั้นเอง <coughs> ฉะนั้นคณะกรรมการวัดโพธิวารีรังสิตก็ขอฝากข่าว บอกต่อๆกันไปด้วย ได้รวบรวม จตุปัจจัย เป็นต้นบริวารกฐินก็ดีหรือจะมีข้าวหม้อแกงหม้อ มาร่วมตักบาตรถวายภัตตาหารเพล ร่วมกันและก็ทอดกฐินสามัคคีเพื่อเป็นการรักษาขนบธรรมเนียมจารีตตามพุทธบัญญัติที่พระพุทธเจ้าทรงวางไว้ วันนี้ก็ คุณโยมแหม่มหรือโยม คุณแหม่มคุณ ภาวดีเนาะ
ค่ะ
นักร้องชื่อเสียงโด่งดังมาก ใน หลายปีที่ผ่านมา คุณรังสิตคงจันทร์ก็ได้ นำคุณแหม่มเนี่ย มาช่วยงานการกุศลที่วัดโพธิวารีรังสิต คุณแหม่มก็ไม่ปฏิเสธก็มาช่วย โดยเฉพาะคอนเสิร์ตการกุศลเนาะคอนเสิร์ตการกุศล ซึ่งวัดโพจัดงานใหญ่แต่ละครั้งก็อาศัยหอประชุมของโรงเรียน
โยมจำไม่ได้ เพราะวันนั้นมาหอใหญ่มากยังว่าเอ๊ะคุ้นๆนะคะค่ะก็วันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณ
แคลิฟอร์เนีย High School นะ ใช่
ท่านพระครูดร.พิสารนะคะท่านได้ จองคิวแล้วบอกว่าโยมไปทำบุญกันไหม โยมก็เดินทางมาจากซันตาบาบาร่านะคะ2 ชั่วโมงกว่า ก็มาก็ดีใจที่มาลำลึกเหมือนท่านบอกว่าท่านเทศน์เมื่อเช้านี้ประทับใจนะคะ9อย่าง คุณผู้ชมทางบ้านก็คงได้เห็นท่านเทศน์ได้ แบบ ติดใจแล้วก็ประทับใจนะคะซาบซึ้งแหม่มทีวีก็เลยคือถ่ายทอดสดผ่านทั่วโลกคุณผู้ชมทางบ้านบ่ว่าสิเป็นพี่น้องชาวไทยชาวลาวเด้อพี่น้องเด้อบุญบ่มีขายอยากได้ไปแบกเอาไปหามเอาเด้อพี่น้องแม่นบ่ท่านอาจารย์ <chuckles> ค่ะ
อันนี้ ดูทั้งพี่น้องไทยลาวเนาะ
ค่ะชมทั่วโลก
ก็เลยขอฝากถึงพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวเนาะ
ค่ะ
โดยเฉพาะพี่น้องลาว ส่วนมากในลอสแองเจลิสเคาน์ตี้นี่ก็เคยมาวัดโพธิวารีรังสิตนะ
อื ม
สมัยก่อนเรียกว่าวัดสังฆารามหรือวัดหลวงตาเจือ
อ๋อ
พอตู้แม่ตู้พี่น้องชาวลาวนี่สิฮู้ว่าวัดหลวงตาเจือวัดหลวงตาเจือนะ
อ๋อติก็คือหม้องนี้ล่ะเนาะ
สมัยก่อนมันบ่มีวัดหลายคือทุกมือนี่
อืม อืม
แล้วพอตู้แม่ตู้เนี่ยส่วนมากสิมา ทำบุญในวัดหลวงตาเจือ
ท่านพระอาจารย์สำเนียงคือยังไทยเลยโนบ่
เว้าลาวก็ได้
ไทยเรนูบ่อันพระอาจารย์
แม่นแล้วคนเรนูโด้ยกำเนิด
โอ เรนู เดี๋ยววันที่18เดือนหน้าโยมก็จะต้องไปถ่ายทอดสดที่วัด นครวัดพระธาตุ
พระธาตุพนม
ค่ะ
ยาก้าวัลเล่
ค่ะอยู่แถวปาล์มสปริง
โอ้อันนั้นก็เคยไปช่วยอยู่วัดนั้นแหละเพราะว่าพระมหาเรือเดชเจ้าอาวาสก็
ค่ะเพิ่นได้จองคิวโยมจะต้องไปรำถวายพญานาค
จ้าจ้า
เป็นลูกสาวพญานาคเพิ่นบอกโยมต้องมาพระอาจารย์วิโรจน์เนาะ
อืม
นี่ล่ะท่านผู้ชมแหม่มทีวีเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นบุญหลายที่ได้มีโอกาส โอ้กว่าจะมานี่บ่แม่น10กว่าปีนะท่านอาจารย์เนาะจังใดก็ โยมต้องกราบขอบพระคุณท่านที่เมตตาแล้วก็ให้โยมสัมภาษณ์ท้ายนี้อยากจะนมัสการพระอาจารย์ให้พร พ่อแม่พี่น้องบ่ว่าสิเป็นลาวเป็นไทยเฮาอยู่ในศาสนาพุทธเนาะท่านอาจารย์เนาะก็ทำบุญวัดละนิดวัดละหน่อยตามศรัทธาแต่ว่าทำบ่อยๆเดี๋ยวก็เต็มเองแม่นบ่คะน้อย
ไม่แล้ว
ค่ะเชิญค่ะ
จ้า คำว่า ระยะนี้โลกมนุษย์ของเราเนี่ย มันเกิดเหตุการณ์ผันผวนขึ้น โดยที่คาดฝันบ่ได้เนาะ ประเทศจีนก็ น้ำท่วมเป็นระลอกระลอก สรุปแล้วน้ำท่วมเมืองจีนเนี่ยเรียกว่า จีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยจมน้ำไป ทั้งประเทศอินเดียประเทศเนปาลประเทศบังคลาเทศ สี่ประเทศที่จมน้ำไป สะบักสะบอมมากตอนนี้และทางฝั่งอเมริกาก็ไฟไหม้ป่าทั้งพายุเฮอริเคนรัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยบอบช้ำมากไฟไหม้ป่าแม้แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังไม่เสร็จ นะ แล้วเกิดเหตุจลาจลหลายประเทศอันนี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นน้ำมือของมนุษย์ทั้งนั้นเลยที่สรรสร้างขึ้นในทางที่ไม่ค่อยดีพูดถึงว่าอกุศลคือกรรมชั่ว ทีนี้ฝ่ายกรรมดีก็มีมาก เพราะฉะนั้น โลกมนุษย์เนี่ยจะเดือดร้อนเกิดหายนะขึ้นมาแล้วก็เกิดโรคระบาดขึ้นมาณเดี๋ยวนี้เนี่ยมนุษย์เราก็กำลังเผชิญชะตากรรมโรคโควิด-19 เนาะ ระบาดไปทั่วโลก
อืม
แล้วก็เป็นเรื่องหวั่นวิตกอย่างมากๆนะ หลายประเทศก็ตาย กันทุกประเทศ ที่เป็นเรื่องที่น่ากลัวและตกใจมาก แต่ทีนี้ เรามาวิเคราะห์ทางหลักพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าสอนว่า ถ้า มนุษย์เราจะรอดพ้นจาก เรื่องหายนะ ที่ล้มตายกันเป็นใบไม้ร่วงเนี่ย โบราณท่านพูดว่าภาษาโบราณบอกว่า ผู้ที่จะรอดตายนั้นอยู่แค่สามร่มโพสีนะ
อืม
หมายความว่าสามร่มโพสีเนี่ยร่มที่หนึ่งคือร่มพระพุทธเจ้าผู้ที่อยู่ในร่มเงาของพระพุทธเจ้า ร่มที่สองก็ร่มพระธรรมผู้ที่ตั้งมั่นเคร่งครัดอยู่ในธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า และก็ร่มที่สามก็คือ อยู่ในโอวาทของพระอริยสงฆ์สาวกประพฤติปฏิบัติดีเจริญรอยตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยและจะตลอดปลอดภัย นะ เพราะฉะนั้นโรคระบาดนี้ตั้งแต่สมัยพุทธกาลก็เกิดโรคระบาดที่เมืองเวสาลี มนุษย์ตายเหมือนใบไม้ร่วง เจ้าเมืองก็ไปอาราธนา ให้พระพุทธเจ้ามาช่วยเหลือ พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระอานนท์และพระอริยสาวกก็เสด็จมาที่เมืองเวสาลี และมาทำพิธีแผ่ บารมีสวดเจริญพระพุทธมนต์รัตนสูตรนะฮะที่นี่วัดโพธิวารีของเราก็ เจริญรัตนสูตร สูตรที่พระพุทธเจ้าเคยใช้ที่เมืองเวสาลี นะ แล้วก็ <coughs> เจริญสมาธิภาวนาแผ่เมตตา ด้วยอานุภาพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธเจ้านี่จงช่วยขจัดปัดเป่า โรคร้ายนี้ให้หมดไปจากโลกมนุษย์ ขอให้โลกมนุษย์อยู่ในภาวะปกติสงบร่มเย็นกัน ขอให้มนุษย์ของเราเนี่ย ทุกชาติทุกภาษา ช่วยกันปฏิบัติตามหลักของศีลห้า แล้ว โลกมนุษย์จะ มีแต่ความสงบร่มเย็น ก็ขอให้ความสงบร่มเย็นนี้จงบังเกิดขึ้นแก่โลกมนุษย์ของเรา ในเร็ววันนี้ตลอดกาลทุกเมื่อเทอญขอเจริญพร
ค่ะท่านอาจารย์คะเห็นท่านอาจารย์ก่อนหน้าที่ ญาติๆจะกลับเห็นพระอาจารย์บอกว่า สวนท่าน มีต้นมังกรโยมอยากจะให้ นิมนต์พระอาจารย์ช่วยพาทัวร์ได้ไหมคะก่อนหน้านี้โยมถ่ายมาละมีต้น
ได้จ้ะ
อะไรอะดอกมะลิ มีมะรุมอุ้ยปลูกได้สวยงาม
จ้ะ
พอจะพาโยมไป ตะลุย on tour ข้างหลังได้ไหมคะ
ได้จ้ะ
งั้นตามไปเลยเนาะ
แล้ว ก็ย้ำอีกหนึ่งนะกิจกรรม
ค่ะ
ต้นเดือนตุลา
ค่ะเดี๋ยวโยมจะประกาศให้เรื่อยๆ
นะ ต้นเดือนตุลาก็ขอฝากให้พี่น้องชาวพุทธทั้งไทยทั้งลาวทุกชาติทุกภาษาก็มาร่วมกิจกรรม
พี่น้องชาวลาวแฟนคลับของแหม่มทีวีเด้อพี่น้องเด้อใครอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่แถวใดนะอาจารย์ถ้าทางนี้ก็ไม่ไกลเนาะถนนมาทาง605เนาะ
วัดโพธิวดีของเราอยู่เมืองวิทยาอยู่ใกล้เคียงถนนฟรีเวย์605
สาย 605 South
605แล้วก็สายฟรีเวย์5
พี่ไปห้าก็ใช่แถวแอนาแฮมอย่างนี้พี่น้องลาวทางแอนาแฮมก็มาได้ที่นี่เนาะใกล้ๆ
ถ้าจะไป มาได้
มาโลดเด้อพี่น้องเด้อ
มาจะ มาพี่น้องเมือง พี่น้องลาวจากซันตาอานาหรืออนาแฮมหรือมาจากซานดิเอโกก็พาสาย5 North นะ แล้วก็
ถ้าผู้ใดย่านโควิดเพิ่นอยากใส่แมสหน้ากากมาก็ใส่มาเนาะ
ได้ก็ต้องปฏิบัติตามระเบียบบ้านเมืองเขา
คันฮู้ว่าเจ้าของบ่สบายก็บ่ต้องออกมา
วันที่4วันอาทิตย์ที่4ตุลาวันที่4 October นะเป็นวันทอดกฐินสามัคคี
ค่ะ
จ้ะก็ขออนุโมทนาขอบคุณล่วงหน้า เงินทุกบาททุกสตางค์ก็จะเป็นทุนในการที่จะซื้อที่ดินแปลงใหม่นะ
ค่ะ
อันนี้ก็แจ้งให้พี่น้องชาวพุทธผู้ที่มีศรัทธาที่จะบริจาคในงานกฐินนั้นเงินทุกบาททุกสตางค์ของญาติโยม ก็จะเป็นทุนในการที่จะขยายซื้อที่ดินแปลงใหม่ถวายวัดโพธิวารีรังสิตจ้ะทุกบาททุกสตางค์เจ้าภาพก็ต้องได้รับใบ receipt หรือใบอนุโมทนาบัตรจากทางวัดจ้ะ ขออนุโมทนาขอบคุณสาธุสาธุ
สาธุค่ะท่านเดี๋ยวไปตาม เดี๋ยวคุณผู้ชมคะเดี๋ยวแหม่มขอเบรกตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูสวนนะคะอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อวันที่4ตุลาเด้อเดือนหน้านี้ บุญเนาะขอทุกท่านโชคดีอย่าลืมแชร์ด้วยนะคะสาธุค่ะ ชื่อหนึ่งเรียกกันว่าสะพานอีกคำหนึ่งนั้นเพิ่นเอิ้นกันว่าขัวสองฝากฝั่งโขงฮักแพงพันผัว สายทานสายใจไทยลาวพันผัวสะพานกับขัวมันก็อันเดียวกันสะพานกับขัวแล้วมันก็อันเดียวกัน ตะเวนเช้าที่หนองคายเวียงจันทน์หลายร้อยหลายพันผู้คนสัญจรค้าขายแลกเปลี่ยนหมุนเวียนบ่แคนคอนน้ำใจไทยลาวไหลยาวบ่ขาดตอนเป็นตาอ่อนซ้อนโอสะพานไมตรี ตะเวนสายส่องทาลีเมืองเลยน้ำค้างละเฮยหอดถิ่นไสยบุรี หอมกลุ่นกินไอหักของน้องพี่ โอแม่น้ำเงืองเมื่อเรื่องร้องส่องสี สะพานแห่งนี้ฮักมีแต่มันยืนนาน ตะเว้นบ่ายแดดพรายวับวามสวรรค์เขตข้ามเชื่อมสู่มุกดาหารความรักสาวหนุ่มมันรุ่มร้อนผูกพัน มีหีด12คอง14คือกันสายน้ำขีดคันอันสะพานบอกกันใจ ตะเวนแรงห่มห้วยทรายบ่อแก้วขอบฟ้ามืดแล้วถิ่นเชียงของเจียงไฮ้ ระยิบระยับเนื้อสะพานดาวพรางพรายทิวเขาลดหลั่นเหมือนเงียบงันหลับไหลแต่ริ่งเรไรยังร้อยใจรันจวน เดือนแจ่มฟ้าเหนือนครพนมฝากหักพรางพรมถึงท่าแขกคำมวนสะพานใจลมไหลแสงจันนวล สะพานทองสองทางสว่างนวลอุ่นไอฮักอบอวนโอ้ยมิตรภาพไทยลาว ชื่อหนึ่งเรียกกันว่าสะพานอีกคำหนึ่งนั้นเพิ่นเอิ้นกันว่าขัวสองฝากฝั่งโขงฮักแพงพันผัวสายทานสายใจไทยลาวพันผัวสะพานกับขัวมันก็อันเดียวกันสะพานกับขัวแล้วมันก็อันเดียวกัน ตะเวนเช้าที่หนองคายเวียงจันทน์หลายร้อยหลายพันผู้คนสัญจรค้าขายแลกเปลี่ยนหมุนเวียนบ่แคนคอนน้ำใจไทยลาวไหลยาวบ่ขาดตอนเป็นตาอ่อนซ้อนโอสะพานไมตรี ตะเวนสายส่องทาลีเมืองเลยน้ำค้างละเฮยหอดถิ่นไสยบุรี หอมกลุ่นกินไอหักของน้องพี่โอแม่น้ำเงืองเมื่อเรื่องร้องส่องสีสะพานแห่งนี้ฮักมีแต่มันยืนนาน ตะเว้นบ่ายแดดพรายวับวามสวรรค์เขตข้ามเชื่อมสู่มุกดาหารความรักสาวหนุ่มมันรุ่มร้อนผูกพัน มีหีบ12คอง14คือกันสายน้ำขีดคันอันสะพานบอกกันใจ ตะเวนแรงห่มห้วยทรายบ่อแก้วขอบฟ้ามืดแล้วถิ่นเชียงของเจียงไฮ้ ระยิบระยับเนื้อสะพานดาวพรางพราย ทิวเขาลดหลั่นเหมือนเงียบงันหลับไหลแต่ริ่งเรไรยังร้อยใจรันจวน เดือนแจ่มฟ้าเหนือนครพนมฝากฮักพรางพรมถึงท่าแขกคำมวนสะพานใจลมไหลแสงจันนวล สะพานทองสองทางสว่างนวลอุ่นไอฮักอบอวนโอ้ยมิตรภาพไทยลาว